เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาว Peeraporn Takote ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองปอ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 จากการรับราชการนะคะเป็นระยะเวลา 10 ปี และในปีการศึกษานี้นะคะ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการให้เป็นครูประจำชั้น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สอนทุกกลุ่มสาระวิชาค่ะ จากการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ พบว่านักเรียนมีปัญหาเรื่องการใช้พจนานุกรม คือในการหาคำในพจนานุกรมเนี่ยนักเรียนใช้เวลานานมากนะคะ ต่อ 1 คำประมาณ 5-10 นาทีในการหาความหมายของคำนะคะ และอีกปัญหาหนึ่งน่าจะสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ช่วงโควิดของปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเป็นผลกระทบโดยตรงเลยสำหรับผู้เรียนเอง โรงเรียนบ้านหนองปอเรานะคะ ช่วงนั้นก็มีการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในรูปแบบของออนไลน์ on hand on demand นะคะ และก็มีการหยุดเรียนนะคะ ตามประกาศของกรมควบคุมโรคของสคบ จังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะ และในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นี้นะคะ หลังจากมีการทดสอบความรู้ความสามารถแล้ว ปรากฏว่าพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องการใช้พจนานุกรมเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่ถดถอยลงไปนะคะ จนทำให้นักเรียนไม่สามารถนะคะผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนดได้นะคะ ดิฉันจึงเล็งเห็นเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว และได้นำมาเป็นข้อตกลงในการพัฒนางานที่ถือว่าเป็นประเด็นท้าทายนี้นะคะ และในการพัฒนาผลลัพธ์ของนักเรียนหรือผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนะคะ โดยใช้แบบฝึกทักษะนะคะ โดยใช้แบบฝึกทักษะในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ หลักการที่สำคัญในการพัฒนานี้ก็จะประกอบด้วย 1. การวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน หรือการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาของเราก็คือการวิเคราะห์หลักสูตรของโรงเรียนบ้านหนองปอนี้นะคะ ตามมาตรฐานตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รวมถึงการศึกษาค้นคว้านวัตกรรม ที่จะนำมาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ซึ่งในการพัฒนานี้นะคะจะมีการริเริ่มนะคะริเริ่มแบบฝึกทักษะ มาใช้สำหรับเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ 2 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เรามุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ จัดทำแผนการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นเรื่องการอ่าน เน้นเรื่องการเขียน การคิดวิเคราะห์ การกล้าแสดงออกของผู้เรียน 3. สร้างแรงบันดาลใจแห่งการเรียนรู้นะคะ ข้าพเจ้ามีการจัดทำสื่อผลิตสื่อนวัตกรรมประเภทของทักษะ กระบวนการนะคะ การจัดบรรยากาศในห้องเรียน หรือ ทั้งครูและผู้เรียนเนี่ยร่วมกันจัดตกแต่งห้องเรียนให้มีความสวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน และมีความสุขที่สุดนะคะในการเรียนการสอนนี้ และ 4 เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ หรือที่เราเรียกกันว่า PLC นะคะ ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูของโรงเรียนบ้านหนองปอทุกท่านนะคะ ทั้งนี้ก็เป็นผลมาจากการ ประชุมหารือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหานะคะ เป็นอุปสรรคของผู้เรียนเองของบรรยากาศในห้องเรียนเอง หรือรวมถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนการสอนต่างๆนะคะ เพื่อ ให้หาแนวทางไปพัฒนาแก้ไขผู้เรียนเป็นลำดับต่อไปค่ะ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของการใช้พจนานุกรมในครั้งนี้นะคะ คุณครูมุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ ในหลักการเรียงคำในพจนานุกรมนะคะ ในเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียงคำแล้ว เราจะสามารถใช้พจนานุกรมได้อย่างง่ายนะคะ ก็คือเรื่องง่ายๆ เรื่องยากๆเนี่ยถือเป็นเรื่องง่ายโดยทันที นะคะ พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะ รักการอ่าน รักการเขียนนะคะ การกล้าแสดงออก โดยการใช้กระบวนการอยู่ 3 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ ขั้นการนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนขึ้นเข้ามาสู่ห้องเรียน คุณครูก็จะมีการเรียกสตินะคะ เรียกสติของนักเรียนกลับมาให้อยู่ในห้องเรียนด้วยการ ร้องรำทำเพลงนะคะ หรืออาจจะเป็นการเล่นเกม การปรบมือเข้าจังหวะนะคะ หรือการ ตั้งคำถาม การแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ หรือรวมไปถึงการระดมความคิด ในสัปดาห์ที่แล้วหรือในชั่วโมงที่แล้วนะคะ และ 2 กิจกรรมการจัดการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็จะมีการอธิบายความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จัดการเรียนการสอนนี้นะคะ รวมถึงอธิบายทั้งในที่เป็นสื่อการเรียนรู้นะคะ หรือที่เป็นทางด้านเทคโนโลยีด้วย นะคะ รวมถึงผู้เรียนเนี่ยต้องมีการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งกิจกรรมกลุ่มและกิจกรรมเดี่ยวนะคะ เป็นต้น และสุดท้ายนะคะก็คือเป็นการระดมความคิดหรือขั้นสรุปนะคะ การมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น ในสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปในชั่วโมงนั้น นะคะ และอาจมีการเปิดประเด็นตั้งคำถาม เป็นการให้นักเรียน ช่วยกันสรุปองค์ความรู้ต่างๆในชั่วโมงนั้น เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้มากที่สุด และจากการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ คุณครูก็พบว่า ผู้เรียนเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น จากการที่ตั้งประเด็นท้าทายไว้อยู่ที่75%นะคะ แต่เมื่อเราเรียนมีการจัดการเรียนการสอนเรื่องนี้แล้ว ผู้เรียนสามารถนะคะมีผลสัมฤทธิ์นะคะที่สูงกว่าตามที่กำหนดคือ75%เป็น95%นะคะ ถือว่า แบบฝึกทักษะที่คุณครูสร้างขึ้นมานี้สามารถ เป็นนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ และนำไปพัฒนาผู้เรียนได้อย่างแท้จริง ท้ายนี้ดิฉันนางสาว Peeraporn Takote ดำรงตำแหน่งครูนะคะ ครู โรงเรียนบ้านหนองปอสำนักงานสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะคะ รวมถึงท่านที่ได้รับชมคลิปแรงบันดาลใจในครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลในการนำเสนอ ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ร่วมอุดมการณ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ